หัสวีภัคพงษ์ไพศาลค่ะ ไปฟังความรู้สึกของเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเข้มหัสวีร์นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ Kazz Magazine นะครับผมที่มอบรางวัล หนุ่มสุดปังแห่งปีนะครับผมให้กับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานมาก ๆ เลยนะครับผมและผมก็เชื่อว่ารางวัลนี้จะคอยเตือนใจผมนะครับผมให้ผมทุ่มเทแล้วก็พัฒนาตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับผมแฟนๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดด้วยครับ
ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้ว ยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปและควรตัดใจ ก็จะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนับหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้เข้ามาด้วยใจไม่จริงจัง แม้รู้ฉันไม่ดีพอแต่จะขอบอกรักให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแบ่งหวัง แต่ใจก็สั่งให้รักไปเสียใจละเหลือถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าฉันยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อยากยอมให้เขา เอาไปหมดหัวใจ